ดูสภาพนะทำบ้านลกของนิกัดสเสด็จเลยแล้วก็ไม่ยอมเข้าบ้านด้วยนะหน้ามัเนี่ยฮะทีกโกทโกสกีแฟแต่ปะองเทลามไม่ซองอ่ะตะเลดเด้ออ่ะแต่ตู้เลกาเแส่ ไปชงตีอ่ะตัวฮะก็่าสกีเฟสิเทโกะฮะเทโกะปกติแฟสอะฮะไปชงตีอ่ะหื้ไม่ต้องมาทำตาปิบๆเลยสก,กีเฟล่ะหื้ก็่ดีมั้ว ไทยก็อีกแฟเลยตเลบอดเดนลามเมซสองฮะสกีแฟเซไทโก้เหรอคือกันหึบแย่นาโตเยตุดพอบอัพเฮสกัวซะสกัวคือกันเกตเกออีแฟ เฮ้ยใหญ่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 คือกันคือกันอิเลตูเลกเซตูเลโบเดนลาเมซองโอ้ล่ะล่ะ